คลิปนี้ผมพาชม ดูสวนของน้านะครับ แกปลูกมันว่า มันแกปลูกได้สวยมากนะครับ ว่า ชุดที่แล้ว แกขุดได้ประมาณ 17 ตันนะครับ แต่ตรงนี้แกจะปลูกไว้เป็นทำพันธุ์นะฮะ สวยมาก ส่วนแกก็จะมีผลไม้นะนี่น่าจะเป็นฝรั่งนะครับ ฝรั่ง มีพริกโห มีพริก นี่นะเจ้าของก็อยู่โน่นนะน้าน้องของแม่ผมเอง มีพริก อันนี้ก็น่าจะเป็นสตอนะฮะ ต้นสตอ แกปลูกหลากหลาย ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ท่อระบบน้ำหยด นะฮะ มีต้นทุเรียนด้วยนะครับ ต้นทุเรียนนะฮะ ต้นทุเรียน เป็นการ ใช้ระบบน้ำหยดในการรดน้ำต้นไม้ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์เหมือนผมนะครับ แล้วแกก็จะปลูกพริกนะครับ ระหว่างแถว ระหว่างต้นผลไม้เนี่ยน่าจะเป็นลำไยฮะ แล้วก็ต่อด้วยพริก เกษตรผสมผสานนะสุดยอดนะครับ โอ้ไอเดียสุดยอดจริงฮะ นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียน เห็นแกเคยโพสต์ลงเฟซนะครับ ก็เลยอยากมาติดตาม อยากจะมาถ่าย ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะฮะ ว่าแกปลูกอะไรมั่งนี่ก็จะเป็นมะม่วงนะฮะ หลากหลายจริงๆครับ สุดยอดจริงๆเลย เหมือนแกจะ น่าจะรดน้ำปุ๋ยมั้งครับ นี่คือต้นทุเรียน เป็นการใช้ระบบน้ำหยดนะครับ เป็นการใช้น้ำที่มีประสิทธิภาพมากนะฮะ ว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับ มันก็ต้นมะม่วงนะฮะ มีร้อนน้ำก็จะหายาก พริกครับ น่าจะเป็นทั้งแถวนะพริก พริกน่าจะ1 2 2 3 3แถวยาวนะครับ ปลูกพริก พริกรุ่นหนึ่งก็ปลูกได้หลายรุ่นนะ แต่จี้ด้วย โอ้ สุดยอด สุดยอด ดูครับ พริก ตังเก็บไว้ในนอกตังเนี่ย มันสวยมากเลยครับ มันสำปะหลัง ใบสวยมากระบบน้ำหยด เกษตรแบบประณีตนะ การทำเกษตรแบบประณีต รุ่นที่แล้วได้กี่ตันเนี่ย มัน
มันเหรอ แล้วได้ 8 ตัน
8 ตัน แค่นี้ <laughs> แค่นี้นะครับ ไร่ถึงไร่ไหมเนี่ย
เกือบ
เกือบไร่8 ตันนะฮะ เกษตรแบบประณีตเนี่ยเจ้าของสวนนะ นาตุ <laughs> เลิกจากงานการไฟฟ้าก็มาสวนต่อนะ8 ตัน อันนี้
ฉีดเสริม
อ๋อ อันนี้ น้ำอย่างเดียวนะไม่ได้
นี่นานอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียว อันนี้ พริกอะไรครับเนี่ย
พริก ในท้องตลาดเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ
ซื้อ
ตายแล้ว
พอดี มันแห้งแล้วก็เอาเม็ดมาหว่าน
ตังเก็บไว้ไหนหมดเนี่ย
<laughs>
ปลูกแค่นี้มันได้8 ตันแล้วก็ปลูกพริกอีก
เสริมปีนี้เสริม
เสริม ปีนี้เสริมเยอะ อันนั้นก็มันนะ
ล่างก็มัน
โอ้มัน
ล่างมัน5 เดือน
5 เดือน
5 เดือน
ดูครับเขียวมากเลย เห็นไกลๆนะเขียวมากนะ
ปีที่แล้วได้มันไล่กว่า มันไล่3 งาน
ไล่3 งาน
ปีที่แล้วได้9 ตันกว่า
<laughs> ไล่3 งาน9 ตันกว่าโอ้
5 เดือน
ไม่ต้องทำเยอะครับไม่ต้องทำ10 20 ไร่ครับทำแค่งาน2 งานหรือไร่2 ไร่ก็พอครับ รวยครับ เป็นการทำเกษตรแบบนี้นะครับไม่ต้องทำเยอะ ทำน้อยแต่ได้เยอะทำเยอะแต่ได้น้อยเปลืองแรงเปล่าๆนะฮะ นี่ก็ปลูกพริกโอ้พริกเยอะมากเลย เมื่อเช้าก็เจอนะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมาถ่ายลง YouTube
พอดีเห็น พริกเขาหว่านอยู่บ้านมันเยอะ
อ๋อพริกอยู่บ้านเยอะ
เยอะพอดีจะปลูกมันที่แรกก็จะปลูกหมดละ เลย อยากทำสวนผสมเลยเอามะม่วงสตอทุเรียน
หลายๆอย่าง
เงาะลำไย
พืชรายวันรายเดือนรายปีมีหมด
ฝรั่ง เดี๋ยวก็ร่องมันว่างก็เอาพริกเสริมไปเลย
ดูแล้วพริกน่าจะเก็บได้เป็นปีครับแต่ละรุ่นรุ่นหนึ่งพริกรุ่นหนึ่งก็เก็บได้เป็นปี
พริกไม่เคยปลูกก็ลองดู
โอ้ โปเต้เอาตังเก็บไว้ไหนเนาะโปเต้ เยอะมากเลย เดี๋ยว ไปดูมันฮะไปดูมัน เดี๋ยวให้แกใส่ปุ๋ยไปนะเดี๋ยว เราจะไปดูมัน ที่บอกว่า1 ไร่ 1 ไร่3 งานนะฮะ ได้9 ตัน เป็นไปได้นะ เป็นไปได้เลยนะครับ อีกที่หนึ่งที่แกเช่า แกปลูกแกได้มันประมาณ17 ตันนะครับ ที่ไม่ได้สวยขนาดนี้ครับก็ไม่ได้ดูแลดีขนาดนี้ อันนี้แกดูแลดีมากนะคือเป็นการทำเกษตรแบบประณีตนะครับ ดูนะครับ ดู แกจะปลูกห่างนะครับ น่าจะ2 ฟุตนะครับ หรืออาจจะประมาณ 50-60 เซนนะครับ ต่อต้นนะครับมัน แล้วก็วางสายระบบน้ำหยด เนี่ยครับเกษตรเนี่ยไม่ต้องทำเยอะนะครับ ทำน้อยๆก็พอเพียงแต่ว่าเราดูแลทั่วถึง แล้วก็เรา ทำให้เราประหยัดต้นทุนด้วยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลา แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยฮะ ดูหลังกระต๊อบแกฮะกระต๊อบแก เล็กๆนะฮะหลังกระต๊อบก็จะ มีพริกนะครับมีมะเขือเทศ มีมะเขือ โอ้โห เอาทุกอย่างจริงๆนะ เตา โอ้ อะไรเนี่ย โอ้เตา ทำกับข้าวเลยเนี่ย เตาทำกับข้าวเตาทำกับข้าวนะครับ อันเนี้ย ที่วางหม้อหรือเปล่า อันนี้ปล่องควันโอ้ไอเดีย เดินดู นี่เราจะ เลาะข้างๆดีกว่าฮะ มันสำปะหลังฮะ แค่นี้นะครับ9 ตัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ คนทั้งหมู่บ้านลือกันเลยครับโอ้โห ทำนิดเดียวเอง ได้เยอะกว่าคนทำเป็น 20-30 ไร่นะฮะ บางคนได้แค่ 20-30 ไร่บางคนได้แค่ไม่กี่ตันฮะแกทำ1 ไร่ 3 งานครับ9 ตัน เฉลี่ยแล้ว ตกไร่หนึ่งก็9 ตันนะตีไป9 ตันเลยไร่ละ9 ตันครับถ้าแกทำ10 ไร่ก็แกน่าจะทำไม่ไหวนะ มันเยอะเกินตัวเกินกำลังฮะ ทำแน่น้อยแต่ว่าได้เยอะ ดูแลทั่วถึงนะดู ต้นสวยมากนะครับ ทุกแถวแกก็จะวาง ระบบน้ำหยดนะครับ ดูฮะ ระบบน้ำหยด แกจะมา ดูทุกเย็นนะฮะแกจะเลิกงานเขาแกทำเป็นรปภ.อยู่การไฟฟ้ากันทรลักษ์นะครับ ถ้าใครอยาก จะ หาความรู้หรือว่า อยากได้คำแนะนำว่าไปถามแกได้นะครับว่าแก ทำได้จริงนะครับ1 ไร่ 9 ตัน1 ไร่ 9 ตันเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับมันสำปะหลังโอ้โห เดี๋ยวดูมุมกว้างนะฮะ เดินดูไกลๆอ่ะ แค่นี้นะครับไม่กี่แถวเอง เพียงแค่ว่าหนึ่งลงทุน สายน้ำหยดนะครับลงทุนครั้งเดียวครับใช้ได้หลายปีครับ 4-5 ปีครับ ต่อชุดหนึ่งก็คุ้มค่านะครับก็คือปลูกมันรุ่นหนึ่งก็ได้กำไรแล้วก็คืนทุนแล้วฮะ เหลือเฟือครับ อยู่ที่ว่าเราจะ เอาใจใส่ การปลูกแค่ไหนนะฮะ ดูครับสวยมากเลย เป็นการทำเกษตรแบบประณีต เขียวมา แล้วดูบรรยากาศรอบข้างนะครับฝั่งนี้ โห ทุ่งนาแห้งแล้งนะครับดูหญ้าก็รู้แล้วครับ ใบแห้งหมดแล้วฮะ ช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่กลับมาดูสวนแกนะครับ โอ้โห อย่างกับฟ้ากับดินเลยฮะ เป็นการทำเกษตรที่คือว่า สุดยอดจริงๆฮะทึ่งฮะบอกเลยว่าทึ่งมากครับการทำเกษตรแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเดินดูรอบๆเลยนะฮะ อ๋อแกใช้นี่ด้วยครับ ที่กองทรายนะครับ ไม่ให้ท่อมันตันนะฮะ แล้วก็นี่คือจะเป็นระบบวาล์ว เปิดตอนนี้แกเปิดระบบน้ำหยดอยู่นะฮะ สุดยอดเนี่ยครับ อ๋อเปิดซ้ายขวานะครับ เปิดพร้อมกันหมด ท่านผู้ชมคิดดูนะครับ1 ไร่ 9 ตันนี่คือแบบว่า ไม่ธรรมดาจริงนะ แค่นี้ ไม่รู้แกจะเอาตังค์มาเก็บไว้ไหนนะ <laughs> ลงทุนครั้งเดียวครับลงทุนเจาะน้ำ แล้วก็ ซื้อท่อน้ำหยดนะฮะแล้วก็ หัว วาล์วนะครับ ลงทุนนิดเดียวครับอาจจะ หลักหมื่นแต่ว่า ใช้ได้5 ปีก็ถือว่าคุ้มแล้วฮะ นี่ครับ เดินจนสุดแล้ว คนขยันนะครับขยันไม่มีอดนะครับ อยู่บ้านเฉยๆก็เหงานะครับ ก็ อยากให้ทุกคนนะครับปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับในการทำการเกษตรคือไม่จำเป็นต้องทำเยอะนะครับมีที่ดินน้อยก็ทำน้อยนะครับดูการทำของแกนะครับแค่1 ไร่ก็ได้มัน9 ตันครับ ที่เคยได้ยินแกพูดว่า9 ตันคือ อาจจะมีมันที่เน่าด้วยนะครับ ก็เพราะว่าช่วงหน้าฝนอาจจะ ปีที่แล้วมันน้ำมันท่วมนะครับ ทำให้ดินชื้นแล้วก็ น้ำขังครับทำให้มันแก หัวเน่านะครับ หัวมันเน่า ขุดมาก็ แกบอกว่า เสียไปประมาณ 30% ครับ ได้มาแค่ 70% ถ้าได้เต็มๆ 100% นะครับคิดดูครับ ขนาด เสียหายไปนะยังได้9 ตันนะฮะ ถ้าไม่เสียหายคิดดูนะครับท่านผู้ชมมันจะได้กี่ตัน ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ ว่าแกสุดยอดจริงๆ แล้วก็เห็นกล้วยฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นของน้าอีกคนหนึ่ง เห็นไกลๆนั่นนะ แกก็ทำเกษตรผสมผสานก็จะมีกล้วยมีหมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สวนกล้วยฝั่งโน้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถ่ายสวนของลุงตู้นะ ลุงตู้คนขยันนะครับ เลิกงานมาก็มาสวนต่อเลยครับ ไม่ปล่อยทิ้งเวลาให้เปล่าประโยชน์นะฮะ ตอนเช้าก็ตื่นไปทำงาน ประจำนะครับ ตอนเย็นมาก็งานอดิเรกครับ สวน ดูไร่มัน ปลูกตอนนี้แกก็ ปลูกพริกแซมกับ ร่องมันนะครับ เพราะ รุ่นที่แล้วแกปลูกแค่มันอย่างเดียวไม่ได้ปลูกอะไรเลย ก็ปีนี้แกก็ลงจะมีลงทุเรียน ลำไย มะม่วง สตอ พริกนะฮะ พริกนี่คือปลูกครั้งเดียวก็เก็บได้เกือบปีนะครับ อยู่ที่การดูแลของเรานะครับ ว่า จะดูแลได้ดีแค่ไหนนะแต่ผมคิดว่าแกน่า ดูแลดีมากนะ รอดูพริกแกนะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับ มา รีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า ผลที่แกปลูกมันเป็นยังไงมา ผลที่แกปลูกมันจะเป็นยังไงนะครับ ว่า มันสวยแค่ไหนนะครับ แต่ที่ผมการันตีได้เลยว่า แกทำได้ดีมากครับ เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ก็ สามารถมาดูมาชมสวนแกได้นะครับ แกก็ไม่ได้อะไร แกก็อยากถ่ายทอดในที่ว่า ความสนใจของคนจะมีมากแค่ไหนนะครับ โอ้สุดยอด สุดยอด อันนี้ปลูกได้กี่วันแล้วเนี่ย
มันได้อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่านะครับอันนี้อาทิตย์กว่า
ข้างล่างได้2 เดือน
อันนี้อาทิตย์กว่า
2 เดือนกับ10 วัน
อันนี้ที่ถ่ายมาเมื่อกี้นะ2 เดือน 10 วัน
เดือน
ขึ้นทุกอันนะครับ ไม่มีตาย <laughs> สวยมากครับ มะม่วงก็เยอะนะครับ ถ่ายตามแกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าแกทำอะไรบ้าง นี่ก็ต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วง ก็มีพริก ตามตลาดทั่วไปครับที่แกบอกมา นี่ก็ของน้าอีกคนหนึ่งนะ น้องแม่ แกก็จะปลูกหลากหลายนะครับ แต่คลิปหน้าผมจะ เข้าไปถ่ายรีวิวนะครับ ให้ดูนะครับ หรืออาจจะไปถ่ายเองครับ บางทีแกก็ไม่อยู่นะครับ ผมก็จะมาถ่ายเอง <laughs> แอบเข้ามาถ่าย รีวิวฮะรีวิวอยาก ให้ท่านผู้ชมดูว่าการปรับเปลี่ยนทัศนคติในการมาทำเกษตรสวนผสมนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อยู่ที่ว่า เราจะกล้ากลับมา อยู่ที่ว่าเราจะกล้าที่จะ ทำหรือเปล่านะครับ ดูฮะ มะม่วงก็สวยมากครับ แตกยอด วางระบบน้ำได้ดีมากนะฮะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะค่ำแล้วนะครับ น่าจะ6 โมงแล้ว ภาพอาจจะ มืดๆหน่อยนะ เพราะว่าแก มาสวนก็5 โมงกว่าแล้ว ผมก็ อยู่สวนพอดีเห็นแกขับรถผ่านมา ผ่านสวนผมแล้วก็เลย รีบรดน้ำ ปุ๋ยที่สวนเสร็จก็รีบมา ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูนะ ข้างๆก็จะเป็นสวนยางครับ ของน้า ของน้องแม่นะครับ เพราะแม่ผมจะเป็นพี่คนโตนะครับ นี่ก็จะเป็น สวนของน้องแม่ครับ ที่แบ่งที่ดินกันนะ สวยมากเลยครับ สวยมากจะ ที่เห็นนะ จะเป็นทุเรียน แล้วก็ มะม่วงครับ มะม่วงจะเป็นส่วนมากนะครับ ที่ลง ทุเรียนต้นพันธุ์ก็แพงฮะ หลายร้อย มะม่วงก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่ ก็เลยเห็นเยอะนะฮะ นี่ต้นทุเรียนนะฮะ อีก5 ปีก็น่าจะได้กินลูกแล้วครับ สวยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ กด Subscribe ช่องเส้นทาง Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ